หนังกลางแปลงอีสานใต้มาที่ อำเภอสังขะครับ วัด โชคชัย
ครับวัดป่าทรงธรรม
นะ วัดป่าทรงธรรม
บ้านโชคชัย
บ้านโชคชัยนะครับตำบลบ้านชบอำเภอสังขะครับ
บ้านชบ
บ้านชบนะครับ มาเจอเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูข้างหลังก่อน อ่านู่นตู้เขานะครับ อยู่ทางโน้น
เสียงบ้านๆครับบ้านๆ
มีไฟแวบๆด้วยนะครับ นี่ เครื่องเสียงนี้เนี่ยถ้าเปิดกลางคืนจะสวยมากนะครับ ไฟ ไฟของหนังเลยนะครับ ตู้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เจ้าของดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแฟนๆมาดูนะครับ อันนี้อันนี้แฟนคลับเขามายืนมานั่งให้กำลังใจนะครับเนี่ย เอฟ ซี เครื่องเสียงนะครับ <laughs> เห็นแค่ไฟก็มีความสุขเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า นี่เจ้าของเครื่องเสียงนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมปัญญาครับผม
ทีมงาน
เอ่อศิลาชัยเจริญซาว
อยู่ที่
อยู่ที่สังขะครับผมบ้านชบ ตำบลบ้านชบอ่าอำเภอสังขะ
บ้านจบ ครับ มีเบอร์ มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
เอ่อศูนย์หกสามครับเจ็ดห้าเจ็ดหกหกสี่สี่
ครับผม
ครับ
ก็คือเครื่องชุดนี้เลยนะฮะ มีมีใหญ่กว่านี้ไหมครับ หรือว่า
อ๋อมีแค่นี้แหละ
อ๋อ มีแค่นี้
<laughs> ยกแค่นี้ครับ
ใช้น้อยแต่เสียงคุณภาพนะครับ นี่ ผมจะให้ลองเดี๋ยวได้ให้ดูข้างหน้านะครับ
เชิญครับดูได้ครับ
นี่ ครับใช้น้อยจริงครับ
power สองตัว
power สองตัวนะครับ แล้วก็มี มิกเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้มิกเซอร์เป็นของ ของอะไรครับพี่ เอ วัน บอก
ในวันในวัน
เอ วัน Plus เนาะ
ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับบ้านๆเลย
เครื่องบ้านๆ <laughs> แต่เสียงไม่บ้านนะครับ ผมฟังแล้วรู้สึกประทับใจเลยรีวิวให้แฟนคลับนันทวันดูนะครับ
เรามีคอร์สอันเดียว
อันนี้อันนี้ใช้ขับอะไรครับพี่
ตัวนี้ตัวนี้จะขับกลางครับ
ขับกลาง
กลางแหลมอยู่ด้วยกันเลย
กลางแหลมอยู่ด้วยกันเป็น
ครับ เป็นสองทางผมใช้ทำสองทาง
สองทาง ครับ
ข้างล่างก็เบสอย่างเดียว
อันนี้เป็น เอ็น พี ห้าพัน เนาะ
ครับ
เป็นขับเบสแปดใบ
แปดใบเลย
นะครับ ตู้ตู้นี่สูตรของพี่เองใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นเป็นตู้ บี วี ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเครื่องปรุงก่อนนะพี่นะ
เอาก็ปรุง
ลืมลืมไปเดี๋ยวได้ครับ
ก็ไม่มีอะไร ก็มีแค่คอร์สอันหนึ่ง
นี่ ขอตัวหนึ่งเป็นของอะไรครับ
ครับ
อันนี้
มาร์นี่
เป็นมารานี่เนาะโห
มาร์นี่หนึ่ง
processor กับไมลอยนะครับ
เอ สองครับอันนั้นเป็นไมลอย
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูตู้หน่อยครับมาแนะนำตู้หน่อยครับ
ธรรมดา ได้ได้
ตู้นี้เสียงหนักหนักแน่นทรงพลังเหมือนกันนะครับ เหมาะสำแนวกระแทกกระทันวัยรุ่นนี่ครับ
ตัวนี้ก็จะกระแทกหน่อยคล้ายๆเทอร์โบ
นี่นะครับ อันนี้เป็น เป็นคล้ายๆเทอร์โบเขาเรียกสูตรอะไรครับพี่
เออเขาเรียก บี วี ครับผม บีวีอันนี้
บีวี เนาะ
บี วี แปดสิบ
นี่ทำเองใช้เองหรือเปล่าครับ
ของน้องของน้อง
บี วีแปดสิบอ๋อสูตรน้อง
อ่าสูตรของน้อง
นี่ให้ดูนะครับ
น้องแนะนำให้มา
โหออกงานบ่อยนะครับฝุ่นจับเลย
ครับ ออกบ่อยจน
ครับ ออกบ่อยจนไม่มีเวลาได้ดูแลนะครับไม่มีเวลาทำสีใหม่ครับพี่น้อง
<laughs> ไม่มีไม่มี
พี่น้องที่อยู่เขตสังขะหรือว่าแถวอำเภอเมืองสุรินทร์ก็ติดต่อได้นะครับสังขะลำดวน ศรีสะเกษตรงนี้ครับใกล้ๆวิ่งไปได้นะครับ
ไปครับไป
ไปได้หมดครับไม่แพงครับ
ไปได้ ไม่แพงไม่แพง
แต่ข่าวว่าพี่เขาเป็นอบตด้วยนะ
บริบริการประชาชน
นี่ บริการประชาชนงานนี้ก็ฟรีใช่ไหมครับ
ฟรีฟรีมาบริการครับช่วยวัด
มาช่วยวัด อ๋อเป็นเป็นเป็นบุญมากเลยนะครับ
ช่วยช่วยกัน
เนี่ยนะครับ บี วี แปดสิบ นะครับอันนี้เป็นไฟประดับนะครับ เดี๋ยวกลางคืนจะมาถ่ายไฟประดับให้ชมอีกทีนะครับ
มอบให้กับขาแดนขาแดนก็ชอบ
ขาขาแดนที่ชอบเอ่อเครื่องเสียงแล้วมีไฟประดับด้วยนะครับที่ฝากไว้ครับทีมงานชื่อทีมงาน
เอ่อศิลาชัยเจริญซาวครับ
ศิลาชัยเจริญซาวนะครับบ้าน
ครับ บ้านโชคชัย
โชคชัยครับ
ตำบลบ้านชบอำเภอสังขะครับผมจังหวัดสุรินทร์
โอ ครับผม
ฝากด้วยฝากด้วยครับ
เบอร์โทรอยู่ต้นคลิปนะครับจดไม่ทันรีไปฟังใหม่นะครับ เดี๋ยวเสียงเนี่ยผมบันทึกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดให้ฟังเสียงด้านท้ายนะครับ
ยังไงบางรู้ว่าแกวเส ยังไงไม่ได้เก้าเอง จะจะไปที่จากนี้ ยังไงที่อเมริกา ยังไงมาเลยเตอเอง ยังไงเราอยู่บังคาโย โอ้ยตะเกียบเอาแต่เรื่องเป็นเธอ ต้องไปตั้งที่บางเรื่อง ได้แต่พวกนี้ละไอ้ ยังไงมาไปจะโดนหมู ยังไงต้องได้เจอ มาสั่งมาไม่โกรธเลย ยังไงต้องใช้กับตัว
อ่าโอเค
ยังไงมาไม่โกรธกู จะหมดทั้งต้องเกิดจาก ก็สั่งมาไม่โกรธปลา ประมาณไปตั้งหลัง ไปไปไปเราไปไป น้ำตา มันมาจะบ้านป่า จะไงจะรองโอนตู บางมาน้อยนายปู จะไงประบาดนายสา อะขอเสียงแม่ไม้หน่อยจ้า แม่นบอกแม่